วันนี้พามาดูค่าคอมมิชชั่นนะคะทุกคนเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากการที่แชร์ลิงก์สินค้าของเรานะคะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะจะพามาดูค่าคอมมิชชั่นนะคะ เมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้า จากการที่เราแชร์ลิงก์สินค้าไปนะคะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะได้ทำการแชร์ลิงก์สินค้า CC ครีมนากาโนะไปค่ะ CC ครีมนากาโนะนะคะ มาตรฐานการผลิตจากญี่ปุ่นเลยนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นไหมคะว่าตรงแชร์เลยจะมีบอกนะคะว่า พาร์ทเนอร์แชร์รับ 20 บาทค่ะ นั่นคือค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ แต่เราจะมาดูอีกนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างจากการที่ลูกค้าสั่ง CC ครีมนะคะ 1 หลอดจากการที่เราแชร์ลิงก์สินค้าค่ะ มาตรงกระเป๋าเงินตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่านี่คือนะคะยอดค่าคอมมิชชั่นของเราวันนี้ค่ะ ที่ลูกค้ามีการกดสั่งซื้อ CC ครีมนากาโนะนะคะทุกคน 1 หลอดเท่านั้นนะคะ โดยที่เรานะคะไม่ได้สต็อกของสักชิ้นเลย การที่เรามาเปิดหน้าร้านออนไลน์กับ V Plus ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่แชร์สินค้านะคะที่ลูกค้าต้องการออกไป เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามานะคะ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามนี้เลยนะคะ ครบ 300 บาทนะคะ V Plus จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะทุกคน ง่ายไหมคะ เข้ามาเปิดมินิมาร์ทออนไลน์กับ V Plus Shopping วันนี้ง่ายๆ มากๆเลยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ก่อนหมดโปร 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ